สบายดี สบายดี FC ทางช่อง Sayngeun Channel เนาะ มื้อนี้ก็ ช่อง Sayngeun Channel ก็มาอยู่ที่สมาคมคนพิการตาเนาะ มื้อนี้ทางคณะการนำ ของแขวงเนาะก็สิลงมาเยี่ยมยาม ถามข่าวทางสมาคมของพวกเราเนาะ มื้อนี้ถือว่าเป็น ปลื้มปิติยินดีเนาะถือว่า โอกาสดีที่เพิ่นสิลงมาเยี่ยมยามถามข่าว มาเบิ่งความเป็นอยู่เนาะนี่ ด้าน พิธีเราก็เกียม พร้อมเตรียมท่าเรียบร้อยเนาะเบิ่งพี่น้อง อาจจะย้อนแสงหน่อยหนึ่งเด้อ
หลายคนกล่าวว่า
แหน่
จงภูมิใจใน
นี่มันโต๊ะ เนาะที่ว่าเตรียมพร้อม
สิ่งที่ มี
ท่าท่านเจ้าแขวง
แต่ถ้า เลือกได้กว่านี้ทุกคนอยาก
เบิ่งบรรดาสมาชิก ก็มารอท่าต้อนรับ ท่านเจ้าแขวง เนาะ ที่เพิ่นจะลงมา อยู่ยามถามข่าวทางสมาคมเรา
สร้างได้ ให้เป็นไป สมดัง
อันนี้ก็น้องจอยเพิ่นมาต้อนรับท่านเจ้าแขวงเนาะ
แต่ว่าหลายคน ยังดิ้นรนหาวันกินวัน
แหน่ แล้วก็ เบิ่งพี่น้องอันนี้เป็นเครื่องบริจาค ที่เพิ่น จะลงมามอบให้กับทางสมาคมของพวกเราเนาะ ว่าจะเป็น ปูนเนาะเป็นถังสี หลายๆอย่างเนาะ ข้าวบ่ขออนุญาตจับว่าข้าวสารเนาะ บ่แม่นปูนบ่แม่นปูนเด้อพี่น้องเด้อเว้าผิดขออภัยเนาะ ข้าวสารอาหารแห้ง มีหยังอีกผ้าห่มหมอนหยังต่างๆเนาะ เพิ่นเอามามื้อนี้ เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนาะ เป็นถังสีข้าวสารพี่น้อง สบายดี <laughs> สบายดี ช่องเจอช่องพี่น้องเอ้ย Sayngeun Channel Sayngeun Channel กับตะพิการตา Channel มาพ้อกันบัดนี้ เอา
YouTube ไปทาง YouTube ป่ะ
แม่น
ป้าดิโต YouTube ไปทาง
YouTube ถ่าย YouTube
YouTube
ต้อง
คักอีหลี
ไปจ้าเอไปจ้าเอกันอยู่กลางทาง
กล้องไปทางกล้องพี่น้อง
กล้องถ่ายกล้องเอาปิดกล้องให้แน่ เอาจะหน่อยจังมาพบพ่อ
จะน้อยจังมาอันนั้น
ว่าท่านเจ้าแขวงเพิ่นมา
พบพ้อกันใหม่เนาะแล้วก็ จังให้เบิ่งภาพบรรยากาศต่อๆไป
ฮอดจังเบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อหนึ่ง
ม่วนซื่นโฮแซว
สบายดีสบายดีสบายดี โดย ดีใจดีใจ การนำของแขวงก็มาฮอดมาถึง มาฮอดจุดฮอดหม้อง พอดีพอรับพอดี
คนรวยบอกว่าหากมีเวลาคงมีความสุข
นี่ครับบรรยากาศ
ความหวังคนทุกข์
ลุกขึ้นยืนโลด
มีอยู่มีกินก็คงสุขี
บ่ ลุก
คนพิการบอกว่า หากมีแขนขาเดินได้คงดี คนตาบอดอยากมีตาดี
<laughs>
คนป่วยอยากมีชีวิตสดใส
โดยขอบใจหลายๆ
ถ้า หากเป็นไป ดังตั้งใจคงสุขเหลือเกิน ทุกคนอยากเลือกทาง